มีคำถามจากพี่น้องว่าถ้าสวนยางมีระบบรดน้ำจะกรีดป่านแล้งได้หรือไม่มาฟังคำตอบจากความคิดของผมครับ สวัสดีพี่น้องสาย กรีดยาง ตอนค่ำคืนครับโอ้โห มาแล้วครับ งานประจำคนทำสวน เป็นไงครับ ปากใต้เนี่ย เพิ่งจะ อาฝนสั่งซาใบนะครับ แต่ไม่รู้จะมาอีกหรือไม่ แต่ผมว่าน่าจะเข้าแล้งแล้วนะ เริ่มแล้วนะ เห็นสายลมแสงแดดนะ ที่มันบ่งบอกถึง อา อากาศแห้งแล้งกำลังมาเยือน <laughs> แล้วก็มีคำถามจากพี่น้องนะครับ บอกว่าหน้าแล้งเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีระบบรดน้ำนะ เราสามารถจะกรีดผ่านแล้งได้หรือไม่ มันจะมีผลเป็นเช่นไรโอ้โหนะครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวผมจะตอบนะแต่ต้องเป็นตอนพรุ่งนี้นะเฮ้อนะครับ ตอบใน ความคิดของผมนะ <laughs> ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับวิชาการ <laughs> อ่าที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยเป็นยางอกร้อยนะครับนะ เฮ้ย อกร้อยเจ้าเก่าครับนะคนดีคนเดิมละครับพี่น้องครับ ตรงนี้แถวบ้านผม การให้ปริมาณน้ำยางก็ยังคง ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วง ยางติ้งต่วนนะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้แล้วพี่น้องครับ นั่นก็คือเปอร์เซ็นต์น้ำยางนะ เปอร์เซ็นต์น้ำยางนะผมขายน้ำนะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำยางเริ่มหายแล้วครับตอนนี้ ของผมเนี่ยจากสามเจ็ด สามแปดนะครับ ตอนนี้เหลือสามสี่แล้วนะครับนะ <laughs> นะ หายไปแล้วนะครับ ก็คือต้นยางเขาก็เริ่มเก็บสะสมพลังงานแล้วนะครับนะ ว่าเขาก็ ถือว่าเป็นช่วงที่เขาเนี่ย กำลังจะ เปลี่ยนแปลงนะ กายภาพภายในครั้งใหญ่แล้วครับนะ ทิ้งใบนะครับทิ้งใบ เพื่อที่ อาจจะ รับมือกับหน้าแล้งที่จะมาถึงนะครับ ก็เก็บสะสมอาหารอะไรต่างๆนะมันก็เลยมีผลนะครับนะ และเดี๋ยวจากนี้นะ ยางมันก็เริ่มที่จะงดลง งดลงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะอัปเดตราคาให้พี่น้องดูกันด้วยแถวบ้านผม แล้วก็ ลักษณะของ ใบยางนะว่า เป็นเช่นไร ถ้างั้น วับไปตอนรุ่งเช้าเลยครับ ครับมาที่รุ่งเช้าแล้ว แต้มสายให้อีกนิดโอ้ย
Uh-oh.
มาดูครับ หกร้อยเจ้าเก่า คนดีคนเดิมครับพี่น้องครับนะช่วงนี้นี่ ถ้าเป็นปริมาณน้ำยางเนี่ยก็ยังยังยังพอใจได้อยู่นะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์นะไปแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์เริ่ม นะเริ่มที่จะ อ่า ก็เรียกว่าลดลงเออเปอร์เซ็นต์ลดลงครับ
Oh no.
ครับ จากเช็คน้ำยางนะบินน้ำยางนะครับ ก็เห็นว่า น้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าเริ่ม drop ลงนะครับ และยิ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับนะ เรียบร้อยครับ ของผมเนี่ยจากประมาณสามเจ็ดสามแปดอยู่นะ ก็เหลือสามสี่แล้วนะครับ เหตุมันก็คือ ต้นยางเขาก็เริ่มที่จะเก็บกัก พวกสารอาหารต่างๆแล้วแหละครับนะเพราะว่าจะเข้า สู่การเตรียมพร้อมนะในเรื่องของการ ที่จะผลัดใบ <laughs> แล้วก็เก็บสารอาหารเอาไว้เพื่อที่ จะต่อยอดใหม่นะครับ หลังจากนี้ไปนะปริมาณน้ำยางก็เริ่มที่จะ drop ลงแล้วครับผมว่านะ ทีนี้ครับ ก็ มีพี่น้องหลายท่านเนี่ยถามผมมาว่า แล้วถ้าเรามีระบบน้ำนะครับ มันพอที่จะ สามารถที่จะกรีดป่าแล้ง กันได้หรือไม่นะ ถ้าเรามีระบบน้ำไว้รด สวนยางเนี่ยครับนะ คือถ้าเป็นไปได้มันก็ดีครับนะถ้าถ้าเรามีระบบน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะสำหรับ พืชทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ แต่พี่น้องครับนะ สำหรับผมเนี่ย ผมนึกไปถึงพวกสัตว์ที่มันจำศีลนะครับ ผมว่า ต้นไม้ใบหญ้า ที่มันผลัดใบนะพวกพวกต้นไม้ผลัดใบ กับพวกสัตว์จำศีลเนี่ยผมว่าอย่างน้อยมันก็ต้อง ต้องมีส่วนคล้ายๆกันเลยผมว่านะ ก็คือพวกสัตว์จำศีลเนี่ยครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะถึงฤดูกาลจำศีลของเขานะ ตามสัญชาตญาณนะครับนะตามกระบวนการทางร่างกายของสัตว์พวกนี้มันก็จะประมาณปิดกันกับพวกสัตว์ที่ไม่จำศีลนะ ก็คือก่อนที่จะจำศีลเนี่ยพวกสัตว์ต่างๆเหล่านี้มันก็จะ พยายามหา หาอาหารนะกินกินกักตุน คือกักตุนไว้ในตัวมันนะครับ กระบวนการสะสมสารอาหารมันเกิดขึ้นนะในตอนนั้น พอถึงเวลาที่มันจำศีลเนี่ย คือร่างกายของเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ กระบวนการต่างๆในร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ระบบย่อยก็จะหยุดทำงานนะหรือว่าทำงานช้าลงมาก ไอ้ระบบอะไรก็ แหม เรื่องประสาทเปิดเรื่องอยาก ไอ้ไอ้ ไอ้สันดาบ คือระบบสันดาปนะ มันก็จะประมาณ น้อยลงนะครับ ระบบเผาผลาญอาหารพวกนี้ แล้วก็ระบบหัวใจ ก็ประมาณช้าลงนะครับ อันนี้ตามที่เราดูสารคดีอะไรพวกนี้มานะครับ ก็เพราะว่าร่างกายมันจะหยุดกระบวนการ เพื่อ ถนอม ถนอมพวกสารอาหารต่างๆเอาไว้ใช้ในช่วงที่เขาจำศีลอยู่นะครับ แล้วตอนนั้นพี่น้องครับต่อให้มี อาหารอันโอจะ มาวางอยู่ ถึงจมูก สัตว์พวกนี้ ก็จะไม่กินนะครับ เพราะว่ากระบวนการภายในของเขา ได้หยุดกระบวนการต่างๆไปแล้วนะครับนะ เอาอะไรไปไปวางไว้เขาก็ไม่กินหรอกครับ ซึ่งผมก็ ผมคิดว่านะพวกต้นไม้ผลัดใบทุกชนิดเนี่ย ผมว่าก็น่าจะมีโครงสร้างคล้ายๆกันนะครับนะ ในกระบวนการต่างๆนะเขาก็จะหยุดทำงานเนี่ยครับ กระบวนการต่างๆ แต่แต่น้ำเนี่ยน้ำเนี่ยมันจำเป็นไง พอที่จะ ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ต้องต้องการนะถ้าเรามีระบบน้ำเนี่ยมันถือว่าดีครับ แต่ถ้าเราจะเอาปุ๋ยเอาอะไรไปใส่ไปฉีดแล้วบอกมีน้ำลด ก็ให้นึกถึงสัตว์ สัตว์จำศีลกระบวนการต่างๆเขาก็หยุดไงนะครับหยุดการทำงานนะเราใส่ไปก็อาจจะ สูญเปล่านะในตอนนั้นนะครับ นะอันนั้นอาจจะไม่เกี่ยวกับวิชาการอาจจะเป็นความคิดของผมเองก็ได้
Oh my god.
นะครับ ก็ลองดูนะครับนะ แต่สำหรับผมนะผมว่า คือเรามีมีระบบน้ำนะมันดีอยู่แล้วนะแต่ ผมว่าพักสักหน่อยไหมนะ พักยางก็สักหน่อยนะให้เขาได้ ได้พักผ่อนนะครับนะแล้วเราก็ให้น้ำก็ไปนิดๆหน่อยๆนะ ก็ก็ดีนะครับนะ เพราะเพราะว่าเราไม่รู้เนี่ย ว่ากระบวนการเขาจะกลับมาประมาณตอนไหนนะก็คือ ถ้าให้ผมเดานะก็คงจะเป็นช่วงที่เริ่มแตกยอด กระบวนการก็จะกลับมาแล้วผมว่านะ หรือว่าตอนที่ใบเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นบ้านผมเรียกใบเพลาด ช่วงใบเพลาด น่าน่าจะกระบวนการ ต่างๆน่าจะกลับมานะก่อนหน้านี้เขาก็ใช้สารอาหารที่เก็บสะสมไว้ครับ เพราะฉะนั้นนะ แล้วเราไปกรีดเขามาออกมาอีกเนี่ยก็นะก็สงสารนะครับนะก็หยุดให้สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับนะ อย่างน้อยๆก็สัก สักยี่สิบวัน นะหรือเดือนนึงอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ส่วน ของผมเนี่ยก็คงจะสัก แถวแถวบ้านผมเนี่ยก็น่าจะสัก กลางกลางกุมภา หรือว่าไปกุมภาไปปลาย ก็น่าจะได้ได้หยุดกันแล้วครับนะ เอาละครับพี่น้องครับ ก่อนจากการคลิปนี้ ขอฝาก เปลเปลเปล เปลทหารนะที่จริงมันก็มีขายอยู่ทั่วไปตามตลาดนงตลาดนัดก็มีเยอะแยะนะครับ แต่นะครับผมก็ได้ปักตะกร้าไว้ให้พี่น้องนะนี่คือเปลสายชิวครับพี่น้องครับ
Uh-oh.
แม่ช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนๆนะ หาที่ผูกเปลนอนนะครับนะสายชิวๆนะครับก็ลองดูครับพี่น้องครับนะแตะไปที่หน้าจอก็จะขึ้นเป็นโลโก้ เผื่อพี่น้อง อ่าอยากจะนอนเปลแฝงเปลดูบ้างนะครับนะสายชิวโอ้โหนะครับ ก็ลองแตะไปดูครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกหาได้นะครับพี่น้องครับโอเคครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว แล้วไว้พบกันใหม่ครับในคลิปและ playlist ต่อไปในวันนี้สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ